สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้พบช่อง P Offlcial นี่นะทุกคนเราจะมาทำคลิปรีวิวเครื่องสำอางเลยนะ เพราะว่าคลิปเก่าอ่ะทุกคนคือแบบติดลิขสิทธิ์ก็เลยลบทิ้งแม่งเลยนะทุกคนก็ไม่ได้ลงคลิปเลยเราจะมารีวิวใหม่อีกครั้งนะทุกคนนี่คือกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วนะทุกคนไปทัศนศึกษามาเว้ยแล้วคือแบบหอบไปหมดกระเป๋าแบบคือเยอะมากของแรกก็จะเป็นอันนี้เหมือนเดิมนะทุกคนใครที่ดูทันก็ ตัวนี้คือใช้ดีมากไว้แบบว่า ก็ดีอ่ะทุกคนหนึ่งตัวนะ แล้วก็ครีมตัวนี้คือแนะนำนะทุกคนคือมันขาวจริงเห็นไหม นี่คือไปทะเลมาแล้วนี่ คือมีความดำขึ้นมาเลย ขาวจริงนะทุกคนไปซื้อมาใช้กันเลย อย่างต่อไปนะทุกคนที่เราซื้อมาใช้เพิ่มเติมก็เป็นตัวนี้ ก็จะเป็น ทาคิ้วเห็นไหมมันจะแบบว่า ครีมอันนี้คือหน้าจะดำเลยทุกคนเพราะว่าหน้าสดนะทุกคนเพราะว่ามันค่ำแล้วนะมีแตงโม จะเป็นตัวนี้ ทุกคนก็ราคาแค่ 49 บาทก็ไปซื้อมาใช้นะตัวนี้ 39นะทุกคนก็มาซื้อมาใช้ได้เลย แล้วก็จะมี ตัวนี้เหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็เป็น วัสลีน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะทุกคนก็จะเป็นกระจกนะทุกคนนี่จะเป็นโทรศัพท์ที่เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นะตัวนี้คือถูกมากทุกคน 20 บาทที่เซเว่นนะทุกคนและถูก 20 ก็มีนะ แล้วก็จะเป็นลิปตัวนี้นะทุกคนคือรีวิวไปแล้วนะทุกคนคือใช้ดีมากจะเป็นสีแบบว่าสีส้มๆนะตัวนี้มันมืดมากจะเป็นสีดำๆนิดนึงแล้วก็มี แป้งนะทุกคนคลิปนี้มันก็ไม่มียาวอะไรหรอกนะทุกคนวันไหนจะมาแต่งหน้าทำคลิปให้ดูแล้วก็เซตผมเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะบ๊ายบาย